ปัจจุบันเห็ดฟางเป็นเห็ดที่กำลังได้รับความนิยม เพราะมีสรรพคุณทางยา ทั้งยังเพาะง่าย สามารถนำวัตถุดิบในท้องถิ่นอย่างกากถั่วหรือผักตบชวามาเป็นส่วนผสม
มีเวลาก็ทำไปถ้าไม่มีเวลาแล้วก็ทำอย่างอื่น
มงคลจอประยูนปราชญ์ชาวบ้านแห่งบ้านหนองเหล็กพัฒนามีความรู้มากมาย
เพราะงานมันเยอะ นี่สมมติว่าที่ของก้อนก็ประมาณ
พร้อมแบ่งปันให้กับผู้สนใจ วันนี้สอนเราเพาะเห็ดฟาง
ถึงเราไม่มีทุนที่จะทำโรงเรือนใหญ่ๆเล็กๆก็ทำได้ทำทีตะกร้า2ตะกร้าก็ได้เหลือกินแล้วก็ขายได้ใส่ถุงปุ๋ยเนี่ย10 วันเนี่ยได้กินแล้ววัตถุดิบที่เหลือใช้ของจากเห็ดฟางไปอีกแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยไปใส่ต้นไม้ได้อีก
วิธีการเพาะก็มีหลากหลายรูปแบบ เช่นแบบกองสูง แบบกองเตี้ย เพาะจากเปลือก เพาะในถุงหรือในกระสอบ
ทำตั้ง 2ช่วงเห็ดฟางเห็ดดินเนี่ยนะวัตถุดิบที่เหลือใช้เนี่ยจะเป็นต้นกล้วยเป็นผักตบชวามันก็หาง่ายใช่ไหมครับฟางนี่ก็เป็นส่วนผสมที่ว่าให้มันหอมกลิ่นฟางแต่ว่าธาตุอาหารจริงๆเนี่ยเขาอยู่ที่นี่อยู่ที่แป้ง หั่นตรงๆมันก็
ขั้นตอนการทำ
มันนูน
นำเชื้อเห็ดเก่า 5 ก้อน ผสมกับวัตถุดิบที่เตรียมไว้
ตะกร้านึงหรือถุงปุ๋ยนึงนี่ก็ใช้ผักตบชวานี้ประมาณ1 กิโลฟางนี่ก็ใช้สัก2.5 ขีด
คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นใส่น้ำหมักชีวภาพ
ใช้น้ำหมักพอด2เนี่ยครับประมาณช้อนหนึ่ง ครับให้พอหมาดครับทีนี้เราก็เอามากำดูกะว่าให้น้ำมันหยดมันจะได้ความชื้นพอดีเห็ดฟางนี่ไม่เป็นไรครับ
นำหัวเชื้อเห็ดฟางไปผสมกับรำข้าว คลุกเคล้าให้เข้ากัน นำไปเป็นหัวเชื้อ ใส่รวมกับส่วนผสมที่เตรียมไว้ จากนั้นให้ผสมเชื้อเห็ดเก่าอีก
เชื้อเข้าไปใน 5 ก้อนนี้เขาจะอยู่พื้นแล้วนะเนี่ย
10 ก้อนด้วยวิธีเดียวกันแล้วนำมาเทรวมในกระสอบเดียวกัน
มันจะได้เดินเต็มเร็ว พอใส่เชื้อแล้วเราก็กดให้แน่น ทีนี้เราเชือกผูกเราทำสำเร็จแล้วเราต้องเอาพลาสติกเนี่ยคลุม ให้ได้ความร้อนถึง 33 ถึง 38 หน้าหนาวนี่มันก็ออกดอกช้าหน่อยถ้าอยากให้ดีต้องหน้าร้อนเลย
การเพาะเห็ดฟางทั้งได้กินและได้ขาย วัตถุดิบที่ใช้ในการเพาะปลูก หาได้รอบตัวเรา นำมาหมัก นำมาปรุง กลายเป็นธาตุอาหารที่เหมาะสมให้กับพืชแต่ละชนิด